เดี๋ยวบ่ โดนครับผม โดนครับนะนะ มาแล้วครับนะนะ ช่อนไซส์ปลาเข็ม <laughs> เดี๋ยวตากับหมานตัวหนึ่งครับพี่น้องนะ นี่กับหมาน <laughs> ต่างคนต่างหมาน โอเคครับผม แบบ ใครๆก็ว่าไม่เหลือ เด้อ เนอะ อึ๊บ บ่ถืก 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 เอา กัดแล้วครับนะนะ กัดแล้วครับ กัดไม่โดน เดี๋ยว ลุ้นอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้อง อึ๊บ โดนครับผม อีหยัง ตาย ของบ่ โอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย มันของ แต่ว่าตึงๆอยู่เลยล่ะ อยู่บ่ตาเอ้ย แต่ว่ามันคือบ่ดึง โอ้ย มันตัวบ่ใหญ่ดอก นึกว่าตัวใหญ่ นี่นะ ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้ย นี่ มาแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน อ่ะ หมานๆครับพี่น้อง หมานๆครับผม ออกตีปลาค่อแมตช์แรกครับพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปโดน อ่ะ หมานๆ นี่ ก็ยังว่ามันไพ่มันขยับอยู่ แม่น เห็นมันขยับอยู่หั่นอยู่ โอนครับนั่นฮะ เล็กใหญ่นับหนึ่ง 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 นี่ ใส่ปลาเข็มครับพี่น้องนะกัดเงียเกือบบ่ได้ตัวหน่อยเองมันๆครับผม แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ตัวมันก็ต้องโบ๊ะบะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราจะชีวิตแต่บ้าน
โดนครับนะ อุ้ยหลุด
สายมันย่าน
อุ้ยวัดหัวเลยพี่น้องพุ่นกินต่อหนาก็เลยวัดกระเด็นกระดอน โดนเป็นโดนครับนะ อยู่เป็นอยู่
ยิบ โอ้ยมากมีเสื้อ
ตะ ฝาดไปแทนนะ เดี๋ยวจะฝ่าพายไป ตีเจ้าตีเลย ตีรถมานี่ ตีก่อน
บอล
นี่มันบ่อนอยู่ ตีขึ้นฟังลาลงมา บ่อนใส่อยู่ เห็นมันบ่อนใส่อยู่ ตีขึ้นก่อน ขาน้ำกัน ขอยเห็นมันบ่อนอยู่หันเลี่ยมหัน นั่นละ เห็นมัน ขยับ บับ อุ้ย
ไม่สงสัยเลยครับ
ปึ๊บ
ลองดูว่าไม่ใช่นะ
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวขอไปก่อน ไปแก้ แขนมัน บึบ บึบ บึบเอาไหม ก็ว่ามันอยู่นะเด้อ
อะไรมันจริง
คิดว่าต้องมีโตแท้หม้องนี้ มองน้ำปากทอนฮะ โอ้ย
ใจถึง ขั้นไหม อุ้ย
บ่
โอ้ได้
เอา
นั่น เรื่องคอไปจักหน่อยอยู่ทางซ้าย
แม่นบ่
เห็นไหม
นั่นล่ะ
นะ
บึบ บึบ
มียังคือถือว่า
ใช่ล่ะ คือเห็น
แม่
บางหันมันวืดวัดใส่อยู่เนาะ
โอ้ยที่ใส่เป็น
บ่
แม่น้ำกระเพื่อมขึ้นเลย
แม่นบ่
ยังเห็นบ่ นี่
อุ้ย
น้องทองครับ งานนี้
มันเป็นอะไรเนี่ย เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เอา สิเบิ่งมันกัดอยู่มัน
<laughs> มันมีตัวเลยตับ
เอา
เดี๋ยวเอาไหมพี่น้องเอาไหมเอาไหม <laughs> โอ้ยปลาคอหน่อยตาเอ้ย คอน้อย
ตรงน้ำไปสูงด้วย
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยบ่ใหญ่ เอาเหยื่อหน่อยเบิ่งตาขี้ขานเปลี่ยน ปลาคอน้อย แม่น โดนครับผม โดนครับผม
ที่
มันบ่ใหญ่ไป ยังว่ามีแต่รุ่นนี่ นี่ครับนั่นน่ะ3-4เถื่อย่ำมันต้นหน่อยมันกัดเหยื่อบ่ได้ เห็นมาพี่น้องอ่ะ มันๆครับผม